สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาแกงเห็ดสู่พี่สู่น้องกินนะคะ มื้อนี้ได้แกงเห็ดรวมค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งค่ะ ขั้นแรกเนาะค่ะ เฮาก็สิมาค้างน้ำค่ะ ใส่หม้อค้างน้ำให้เดือดค่ะ หลังจากนั้นเฮาสิตำเครื่องนะคะลงไป
ตำพริกกับหอมค่ะ ใส่ลงไป พอมันเดือดเนาะค่ะ จักหน่อยก็จะเอาอันเห็ดเผิ้งมาลงค่ะ อันอึ่งอยู่สวนนี่ฮ้องดีดีค่ะพี่น้อง จักอึ่งจักกบจักเขียดได้เดียวนี่ อยู่สวนนี่หลายคักค่ะ รสดีค่ะ แกงเห็ดใส่รสดีนำเด้ อันนี้ ผงชูรสบาด
มันจะแซ่บ
ผงชูรสใส่หลายใส่อีก เออ ใส่หลาย ลูกมือใส่หลายนี่แซ่บคือหยังนี่ เออ
เฮ็ดไป
ใส่เกลือนำ
ใส่อยู่
ตักเกลือมาใส่บาด
ใส่หลายก็บ่แซ่บบ่เกลือ
อุ้ย มื้อนั้นก็ใส่หลายอยู่เด้อ ตัวเฮ็ดกับข้าวเที่ยงกันได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่า ฟังเสียงกบเสียงเขียดไป นี่น้ำปลาแดก ปลาแดกขวดหรอคะ นี่กินปลาแดกขวด นี่ อันนี้นักปลาแดกได้เดียวนี่ โอ้ย
ใส่เค็มเกลือหลายมันเสียเท่าไหร่
เบิ่ง เบิ่ง ซิมเบิ่ง เป็นจั่งใด คือมันว่าอยู่บ่ ขนาดน้ำก็เข้าท่าแล้วเว้ย แต่แกงเห็ดนี่ตำกระเทียมใส่น้ำได้มันแซ่บพี่น้อง อย่าใส่แต่หอมนะคะ มันหอมกระเทียมนะคะ สูตรไผสูตรมันดอกว่า แต่ว่าสูตรนี้ก็แซ่บเด้อ ใส่พริกส่ำนี้แล้วพอดี ใส่หลายมันกินมันก็อันนั้นโพด พู้นเห็ดพี่น้องกำลังงามๆ กำลังแซ่บ กำลังแซ่บเลย ต้มเดือดๆ โดนๆ เพราะว่าคันแกงเห็ดนี่ คันย้านเห็ดผีเบื่อนี่ อันเอาข้าวลงไปต้ม ไปแกงใส่ ถ้าเป็นเห็ดผีเบื่อนี่มันสิเป็นสีแดงค่ะพี่น้อง ข้าวมันสิเป็นสีแดง สีชมพูนะคะ
เห็ดเบื่อเขาก็ให้ต้มโดนๆ
แต่ว่าเห็ดก็ต้มโดนๆค่ะ แม่นเห็ดบ่เบื่อนี่ต้มคราวเดียวก็เมาคือเก่าค่ะ ต้มโดนๆเลย พี่น้องเบิ่งผักติ้ว ดอกงามๆ ใส่ดอกพร้อม ใส่พร้อมกันไปเลยบ่
เออ
ใส่ตู้เด็ดใส่กันไปเลยว่าซั่น โอ้โห ดอกผักติ้ว ต้มกบมึงแน่นอนพี่น้อง
ก็ต้มไปสักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง ให้มันเดือดแล้วจั่งสิเอาผักติ้วกับอันผักอีตู่มาใส่นะคะ ว่าพื้นเห็ดนี่เนาะ เก็บหลายจนบ่อยากค่ะพี่น้อง จนเบื่อ ลางเทื่อก็มานึ่งไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้อง มันบ่อยากค่ะ ไปเก็บหลายก็บ่คิดอยาก แต่ว่าเว้าเรื่องว่าแกงเห็ดนี่ เจ้าของบ่ค่อยมักแกงเห็ดปวกค่ะพี่น้อง เจ้าของว่ามันจืดนะคะ แต่ว่าแกงเห็ดปวกมักแกงใส่ผักไส่ค่ะ มันจั่งแซ่บ มันจั่งออกขมแหน่จักหน่อยนะคะ อันนี้ก็สิมักแกงเห็ดรวม เห็ดดิน เห็ดถ่าน เห็ดใดไปซั้นนะคะ เห็ดผึ้ง เห็ดหยังนะคะ มันจั่งแซ่บนะคะ เจ้าของคิดว่า ก็ต้มไปฟังเสียงกบเสียงเขียดไป บาดนี้พอได้ที่แล้วก็สิเอาผักมาลงค่ะพี่น้อง ให้มันมีรสเปรี้ยวรสหยังจักหน่อยนะคะพี่น้อง ใกล้สิได้แล้วเด้อบาดทีนี้ เราก็ปล่อยให้มันเดือดๆ ค่ะพี่น้อง ก็ซิมเบิ่งน้ำเบิ่งหยังมัน รสชาติให้มันแซ่บนะคะพี่น้อง ออกเปรี้ยวจักหน่อย ออกนัวจักหน่อยหนึ่งค่ะ มันก็แซ่บค่ะ แกงเห็ด แกงเห็ดใหม่ๆ นี่ซดน้ำ โอ้ย กับข้าวค่ะพี่น้อง แซ่บบักคักเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เราก็ปล่อยให้มันเดือดจักคราวหนึ่งนะคะพี่น้อง นั่งฟังเสียงกบเสียงเขียดในสวนเฮาเนี่ยค่ะไป บรรยากาศนี่ฮ้ายกว่าอยู่ทุ่งนาค่ะพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียด
เรียบร้อยค่ะ แกงเห็ดเฮา เป็นตาแซ่บบ่คะ แกงเห็ดเป็นตาแซ่บบ่ พุ้นน่ะ สุดยอดของความแซ่บอยู่นี่ล่ะค่ะ
ฟังเสียงอึ่งเด้อล่ะพี่น้อง เป็นตาจับมาต้มบ่ ถ้าว่า จักกบจักเขียดต้มใส่กันได้หม้อ ก็สิได้หม้ออยู่เด้พี่น้อง ฮ้องดีคักค่ะพี่น้อง บรรยากาศนี่สุดยอดอีหลีค่ะ ช่วงนี้เห็ดหลายแหน่ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หม้อเฮาก็เดือดบักอย่างคักเลยค่ะพี่น้อง บาดนี้เฮาก็สิใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักอีตู่กับผักติ้วนะคะ เข้าไปเพิ่มสีสัน เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปอีก ความหอมเข้าไปอีกค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็ปิดไฟเรียบร้อยเลยค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ เมนูแกงเห็ดเฮามื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ